ถ้าเรามีสติอย่างต่อเนื่องนี่จิตเราจะตื่น จะมีความตื่นตัว จะรู้สึก อย่างต่อเนื่อง ไม่เคลิ้มไม่หลับ แต่ยังไม่มีปัญญายังเป็นโสดาบันไม่ได้จะเป็นโสดาบันต้องมีปัญญา ต้องเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเรา ต้องเห็นว่าความเจ็บนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของร่างกาย ร่างกายมันจะเป็นอะไรก็ต้องไม่ไปทุกข์ไปเดือดร้อนกับมัน ถ้ายังไปทุกข์ไปเดือดร้อนกับมันก็แสดงว่ายังหลงยังไปคิดว่ามันเป็นตัวเราของเราอยู่ มองร่างกายของเราให้เหมือนกับร่างกายของคนอื่นให้ได้ ร่างกายคนอื่นตายเราไม่เดือดร้อนร่างกายของเราตายเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนอย่างนั้นน่ะถึงจะเป็นโสดาบันได้